อันนี้ก็ประมาณ 8-9 วันเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
นี่ครับ ดินนิ่มแล้วนะครับ อันนี้ก็เมล็ดข้าวนะครับ
ความลม
ที่ลอยๆ
เป็นไงมั่งคะลุง
คือไม่มีอะไรแล้วครับ แดงๆเนี่ย เป็นแกบ
ย่อยแล้วนะ
ใช่ นี่ก็ดินคือนิ่มหมดแล้วครับ
ละมุนเลย
อันนี้
โอ้โห
ดิน ต้องถามคนย่ำครับ ที่คุยกับคุณลุง
เละมาก
คนย่ำบอกว่าดินนิ่มมาก ลองถามคุณลุงดูว่าดินนิ่มมากเลย ป้าคนย่ำบอกว่าไงอันนี้
ดินนิ่มจ้ะ
ดินนิ่มดีนะครับ ก็ดิน
แตกต่างกับงวดที่แล้วอะจ้ะ
ใช่รอบที่แล้วคือดินที่เราเป็นกรดเป็นด่างมา แล้วก็ แข็งกระด้างเนี่ย ดินตองแปดเนี่ยจะช่วยปรับสภาพให้หมดเลยทำให้ดินฟูนะครับ แล้วเนี่ย
ค่ะ
สังเกตนะครับ เวลาเราคุ้ยเนี่ย จะมีเม็ดดำๆลอยขึ้นมานะครับ เนี่ย
ลอยขึ้นมาเลย
จะลอยขึ้นมาเนี่ยเม็ดดำๆนะครับ คือข้างล่างเขาย่อยหมดแล้วตอนนี้พอเราย่ำเนี่ยมันก็จะปุยข้างล่างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
อ่า
ดินมันจะฟูมากเลย